เอาแล้วครับต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้จะมาสอนวิธีการแฮกเกม Tiny Trooper ทู นะครับนะ โดยใช้โปรแกรม Lucking นะครับ ตัวนี้ครับนะ อันดับแรก โหลดมาเสร็จแล้วก็ให้คลิกเข้าไปนะครับนะคลิกเข้าไปที่โปรแกรม Lucking นะครับ อ่าคลิกเข้ามาเสร็จมันก็จะขึ้น ขึ้นสิ อ่าขึ้นแล้วก็ให้คลิกเข้าไปที่ตรงนี้ครับนะ คลิกเข้ามาครับแล้วไม่ขึ้นแบบนี้ครับให้ติ๊กตัวที่สามครับเนี่ยตัวนี้ครับ ติ๊กเลยครับ อ่าแล้วก็ติ๊กตัวที่สามตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า ติ๊กแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ครับให้คุณติ๊กถูกสองอันนี้ครับเนี่ยสองอันนี้ครับให้ติ๊กถูกนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ครับอ่าแล้วก็รอมันโหลดนะครับ รอมันโหลดจนกว่าจะถึงเนี่ยเลขหกนะครับเนี่ย อืมอาจจะนานมากเลยนะครับเราต้องรอนะครับ เราโหลดเสร็จนะครับ เอาละครับมันโหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับนะ อ่า ใกล้เสร็จแล้ว แป๊บเดียวครับ อืมใกล้เสร็จแล้วครับอ่าก็ไปดูในคลิปกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับ มันจะเด้งเข้าเกมอัตโนมัตินะครับ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงครับไป แบบนี้ครับนะเข้ามาในเกม ก็ต้องรอนะครับ รอมันโหลดเกมแป๊บหนึ่งนะครับนะ อืมรอสักนิดหนึ่งครับ รอมันโหลดเสร็จก่อนนะครับ อ่าช้าจังอ่า อะไรของมันวะเนี่ย อ่าจะขึ้นตรงนี้ให้คลิกตรงนี้ครับตรงนี้เลย เห็นไหมครับมันจะมีเงินขึ้นอย่างเงี้ยตอนคุณแฮกใหม่ๆก็จะไม่มีเงินมาให้กด ให้กดมาที่ตรงนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวบวกครับอ่า แล้วคุณคลิกเลยคลิกซื้อเลยครับ คลิกซื้อเลยปุ๊บ คลิกซื้ออ่า มันก็จะค้างหน่อยนะครับนะอ่ามันจะขึ้นนี้ให้คลิกตรงนี้ครับตรงนี้ไว้ให้คลิกตรงนี้ไว้นะครับ คลิกถูกไว้ครับอ่า และกดเย็ดเลยครับ ดูเงินดีครับเห็นไหมเงินก็จะขึ้นนะครับ มาดู มาดูเลยว่าจะเป็นไง เห็นไหม สังเกตดูว่าจะขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับเนี่ยจะขึ้นศูนย์ศูนย์บาทนะครับ จะขึ้นมาศูนย์ศูนย์ ให้คุณติ๊กแล้วติ๊กซื้อแล้วครับซื้อทุกอย่างเลยที่คุณต้องการครับ ย้ำนะครับ ติ๊กตรงกลางก่อนนะครับ นะจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้ละให้คุณติ๊กตรงกลางเนี่ยครับเนี่ยตรงกลางคลิกปุ๊บ แล้วก็รอคลิกตรงกลางตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ เย็ดนะครับเย็ดนะครับอ่า แล้วก็รอมันจะขึ้น ให้คลิกโอเคครับน่า ดูครับมันขึ้นอีกแล้วครับอ่าง่ายๆครับ ลองนำไปใช้กันได้ครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยครับ และกด subscribe ผมด้วยครับ บ๊ายบายแล้วคลิปนี้ก็มาสอนกันแค่นี้ครับ ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะสอนอะไรครับ กดติดตามไว้นะครับ บ๊ายบาย